อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ คาบนี้นะคะเป็นคาบสุดท้ายในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะ ก็คือการคุมกำเนิด การคุมกำเนิดเป็นวิธีการป้องกันการตั้งครรภ์ ซึ่งอาจเป็นการป้องกันการปฏิสนธิหรือป้องกันการฝังตัวของเอมบริโอที่ผนังมดลูก ซึ่งการคุมกำเนิดเนี่ยมีหลายวิธีนะคะ ก็คือวิธีธรรมชาตินะคะ เป็นวิธีการนับวันในการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งเป็นวันที่เซลล์ไข่และเซลล์อสุจิไม่มีโอกาสปฏิสนธิกันนะคะ ก็คือระยะก่อนมีประจำเดือนเจ็ดวัน และระยะหลังมีประจำเดือนเจ็ดวัน อ่ะ อย่างครูยกตัวอย่างอย่างเช่น ในปฏิทินนี้ละกันเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือมาประจำเดือนวันแรกวันที่สิบห้าใช่ไหมคะ ก็คือให้นับย้อนขึ้นไปอีกเจ็ดวันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ แล้วก็ เอ่อ นับรวมวันที่สิบห้าต่อไปอีกเจ็ดวัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะฉะนั้นก็จะได้ระยะปลอดภัยก็คือวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานะคะ เขาเรียกว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะ ซึ่งช่วงเนี้ยแปดถึงยี่สิบเอ็ดมีนาเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสตั้งครรภ์ต่ำนะคะ ก็คืออย่างไรก็ตามไอ้วิธีธรรมชาติเนี่ย เอ่อ ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ประจำเดือนมาไม่ปกติ ซึ่งจำเป็นต้องบันทึกช่วงรอบเดือนให้แม่นยำอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะ ต่อมาวิธีที่สองก็คือการคุมกำเนิดโดยใช้อุปกรณ์นะคะ จะแตกต่างกันในแต่ละเพศ อย่างเช่นเพศชาย ก็คือใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์อสุจิเนี่ยเข้าไปในช่องคลอด และยังสามารถป้องกันโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่นโรคหนองใน โรคซิฟิลิส โรคเอดส์ เป็นต้นนะคะ ส่วนเพศหญิงก็คือการใช้ห่วงคุมกำเนิด ซึ่งจะถูกใส่เข้าไปในมดลูกเพื่อป้องกันการฝังตัวของเอมบริโอนะคะ ต่อมาการคุมกำเนิด การคุมกำเนิดโดยใช้สารเคมี อย่างเช่น การใช้ยาคุมนะคะ ก็อาจจะเป็นทั้งรับประทาน ฉีด หรือฝังใต้ผิวหนัง ซึ่งยาคุมกำเนิดแบบสารเคมีนะคะ มีส่วนประกอบของฮอร์โมนเพศหญิง ช่วยยับยั้งการตกไข่ หรือทำให้สภาพของผนังมดลูกไม่เหมาะสมสำหรับการฝังตัวของเอมบริโอ ซึ่งยาคุมกำเนิดสามารถใช้ป้องกันการตั้งครรภ์ในกรณีฉุกเฉิน แต่อาจมีส่งผลข้างเคียงได้ อย่างเช่น มีอาเจียน เวียนศีรษะ มีเลือดออกทางช่องคลอด หากใช้เป็นประจำก็ส่งผลต่อรังไข่และเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ และอาจมี โอกาสเสี่ยงในการตั้งครรภ์นอกมดลูก การตั้งครรภ์นอกมดลูกก็คือช่วงท่อนำไข่นั่นเองค่ะ ต่อมาการผ่าตัดทำหมันนะคะ ก็คือเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรเหมาะสำหรับผู้ที่มีบุตรเพียงพอแล้ว ซึ่งแต่ละเพศเนี่ยก็จะทำหมันแตกต่างกัน อย่างเช่นเพศชาย ก็โดยการผูกหรือว่าตัดท่อนำอสุจิเพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์อสุจิเนี่ยเคลื่อนที่มายังหลอดเก็บอสุจิทำให้น้ำอสุจิที่หลั่งออกมาไม่มีตัวอสุจินะคะ ส่วนเพศหญิงก็จะคล้ายกันเลย แต่ในส่วนของท่อนำไข่นะที่เขาจะตัด โดยการผูกหรือว่าตัดท่อนำไข่เพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์ไข่เคลื่อนที่ไปตามท่อนำไข่ทำให้เซลล์ไข่ทำให้เซลล์อสุจิไม่สามารถผสมกับเซลล์ไข่ได้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์